สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางฮานอยนะคะของวันที่ 21 ค่ะ มัดรวมสีนอยนะคะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบตัวเลขนะคะ อยากจะนำไปใช้ในแนวทางฮานอย รอบอื่นๆก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลนะคะ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับผลของเมื่อวานนะคะ เฉพาะกิจหลุดนะคะเพื่อนจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนพิเศษนะคะ รอบพิเศษ 5 6 8 และ 16 นะคะ เข้าเด่น 1 เด่น 6 วิ่งรูดนะคะแอดฟันให้ที่ 1 นะคะ มาที่ 16 นะคะ 19 กลับหัวให้ที่ 16 มา 16 ตรงๆนะคะ ส่วนบนนะคะ 5 6 8 เข้า 68 ตรงๆนะคะ พิเศษมาบนมาล่างเลยนะคะ ส่วนรอบปกติหลุดค่ะ VIP นะคะ 005 นะคะ แอดให้ 15 น่าเสียดายนะคะ มา 05 นะคะ แล้วก็ล่าง 80 80 นี้มาเลขน้องนิปุณนะคะ 8008 ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะ มารับชมแล้วก็มีโชคมีลาภแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลองนำไปพิจารณาดูก่อนนะคะ เพื่อนจ๋าชื่นชอบค่อยตามเด้อ มาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ 21 นะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ เลือกตัวที่ตัวเองชอบเท่านั้นเด้อพี่น้องจ๋า ไม่ต้องตามทุกตัวก็ได้นะคะฝั่งนี้นะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 นะคะ แอดกลับให้นะคะ90 เป็น 60 นะคะ 16 เป็น 19 นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ ตัวกลับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็จะมี 21 17 80 90 02 89 นะคะ หรือว่าชุดกันนะคะ ใครชอบชุดกันก็ตามในชุดกันนะคะ หรือว่า ใครชอบตัวที่แอดเน้นให้ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เพื่อนจ๋าแต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า